หวั่นใจ
จ้ามาเลยจ้า
ข้าวแกงจากข้าวแกง
แม่ทัพมา
แวะก่อนจ้า
ที่นี่คลึกครื้นดีจังเลย
มาจ้า
แม่ทัพมา ท่านเคยมาเผ่าสัตว์จำแลงหรือไม่
ไม่เคยที่นี่ดูพิสดารเหลือเกินทุกคนระวังตัวให้ดีนะ
แวะหรือไม่แวะ
แวะก่อนแวะก่อนบะหมี่จ้าบะหมี่
ช่วยคิดให้ข้าที
ทั้งสองท่านถึงราชวังสัตว์จำแลงแล้ว
เออ วันนั้นบนหน้าข้ามีผงแป้ง ดูแล้วเขาคงจำข้าไม่ได้
องค์หญิงล่ะ องค์หญิงอยู่ไหนอะ
องค์หญิงเสด็จ
หมาอิงสง
ฮะ
หมาอิงสง
องค์หญิง
ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้า
ทรงอยู่ที่นี่จริงๆด้วย พวกเราตามหาองค์หญิงจนทุเรียนงอมหมดเลย
โถ
ข้าราชันรักษาสัญญาพาตัวคนบ้านแม่เจ้ากลับมาแล้วมีเขาเป็นสักขีพยานเจ้าก็แต่งงานกับข้าอย่างสบายใจได้แล้ว
ล้อเล่นอะไรกันน่ะ วายร้ายที่ไม่กล้าแม้แต่จะเผยใบหน้าเช่นเจ้ากล้าอาจเอื้อมองค์หญิงของเราเหรอ
ช่างกล้านัก
ถูกต้อง องค์หญิงไม่มีทางแต่งงานกับคนอย่างเจ้าแล้ว
ทำไมอาหลายก็ตามมาด้วยล่ะ
ว่าจะจับจ้วงระวังข้าจะฉีกปากเน่าๆของเจ้า
ก็มาดิครับ
เราขอใส่หมวกอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าหัวร้อนรักกันไว้เถิดนะ ได้รวมตัวกันนับเป็นวาสนาจริงไหม วันนี้องค์ราชันจัดงานเลี้ยงเชิญคนบ้านแม่ข้ามาข้าฉีพาซาบซึ้งตื้นตันมากไม่สู้พวกเราสามัคคีปลองดองกินข้าวมื้อนี้กันอย่างราบรื่นสงบสุขดีไหม
มีข้าอยู่ไม่ต้องกลัวพวกเขาหรอก
แม่ทัพมา เพื่อตามหาองค์หญิง เจ้าวิ่งวุ่นอยู่นานลำบากแสนเข็ญ วันนี้เจ้าก็ตั้งใจดื่มด่ำกับมื้อค่ำกลับไปพักผ่อนไวๆ
เออมาอิงสง
เอ้าเรียกข้าเหรอ
ใช่
มีอะไรอ่ะ
คือ ก็กินด้วยกันหน่อยเถอะ
ฮะ อะไรเหรอ
เจ้าผอมโซบไปเยอะนะ
ฮะฮะ
หาเวลาคุยส่วนตัว
อ๋อกลัวพวกนั้นได้ยิน ครับ
ไปเถอะนะ กินเยอะๆ
อืม
รู้กัน สบายแล้ว วันนี้มีแบ็ค แบ็คใหญ่ด้วย